ในงานศพของเศรษฐีใหญ่ ท่ามกลางเสียงสวดและเทียนที่สั่นไหว เด็กหญิงตัวเล็กคนหนึ่งเดินเข้ามาอุ้มทารกในอ้อมแขน พูดเพียงแค่ประโยคเดียว แต่ทำให้ทั้งงานถึงกับช็อก ประโยคสั้นๆนั้น กลับเปิดโปงความลับที่ไม่มีใครอยากพูดถึง และเปลี่ยนชีวิตของทุกคนในงานศพ ไปตลอดกาล เสียงสวดมนต์ในศาลาเงียบสงัด กลิ่นธูปลอยคลุ้งทั่วอากาศ ผู้คนในชุดดำยืนเรียงราย แสงเทียนสั่นไหวเหมือนลมหายใจสุดท้ายของเศรษฐี โลงศพถูกตั้งไว้กลางห้อง ภาพถ่ายขาวดำของเขาวางอยู่ด้านหน้า ใบหน้าในรูปยิ้มอย่างสงบ แต่ในใจของคนทั้งงานกลับปั่นป่วน เสียงกระซิบดังขึ้น เขาตายเพราะหัวใจวาย หรือเพราะอย่างอื่น ไม่มีใครกล้าตอบ เพียงสายตาที่หลบเลี่ยงกันไปมา ขณะพิธีดำเนินต่อ เด็กหญิงตัวเล็กคนหนึ่งเดินเข้ามา อุ้มทารกในผ้าห่มสีขาวแน่นในอ้อมแขน เธอสวมชุดเก่าซีดจางแต่สะอาด ผู้คนหันมามอง เสียงสวดหยุดชะงักไปครู่หนึ่ง เธอเดินตรงไปยังโลงศพ สายตาแน่วแน่จนผู้ใหญ่รอบข้างต้องถอย หญิงชราข้างโลงกระซิบถาม ลูกใครกันเนี่ย ไม่มีคำตอบ มีเพียงเสียงเท้าเล็กๆก้าวไปข้างหน้า เด็กหญิงยกทารกขึ้นสูง เสียงทารกส่งเสียงร้องเบาๆ ทุกสายตาจับจ้อง จนแม้แต่แสงเทียนยังดูเหมือนหยุดนิ่ง เธอพูดเพียงประโยคเดียว เสียงสั่นแต่ชัดเจน นี่ ลูกของเขา ศาลาทั้งศาลาเงียบงัน ถ้วยน้ำตกแตกกระจาย เศรษฐินีผู้เป็นภรรยาเบิกตากว้าง มือสั่นจนดอกไม้ในมือหล่นร่วง พระรูปหนึ่งไอเบาๆ คนในงานเริ่มซุบซิบ เสียงลือแทรกผ่านกำแพงไม้เก่า ชื่อหญิงสาวคนหนึ่งถูกเอ่ยขึ้น ต่อจากตรงนี้ ชื่อของหญิงสาวคนนั้น หลุดออกจากปากคนแก่ท้ายศาลา ดาว ดาวแม่บ้านเก่า ทุกคนหันขวับ เสียงสูดหายใจดังพร้อมกัน หญิงชราอีกคนพึมพำ เธอหายไปก่อนเศรษฐีจะล้มป่วยไม่นาน เศรษฐินีทรุดนั่ง ริมฝีปากซีดเผือด มือกำชายผ้าไว้แน่น เสียงหัวใจเต้นดังจนได้ยินในความเงียบ เด็กหญิงยังคงยืน อุ้มทารกไว้แนบอก ดวงตากลมโตสั่นระริก แต่ไม่หลบสายตาใคร ชายวัยกลางคนผู้ช่วยเศรษฐี รีบก้าวเข้ามาข้างหน้า เขาจ้องเด็กหญิงเขม็ง หนูรู้ได้ยังไง ว่านี่ลูกของเขา เด็กหญิงหันชาชา สบตาชายคนนั้นตรงๆ เขาบอกหนูเอง เสียงฮือฮาดังขึ้น บางคนหัวเราะในลำคอ บางคนพนมมือแน่น เพราะประโยคนั้นไม่ใช่สิ่งที่ใครคาดคิด เขาบอกตอนเมื่อคืน เด็กหญิงพูดต่อ เขามาหาหนูในฝัน บอกให้เอาน้องมาหาเขา แสงเทียนไหวแรงเหมือนลมพัด เศรษฐินีเงยหน้าขึ้นช้าๆ น้ำตาเริ่มไหลแต่เสียงสั่นด้วยโทสะ โกหก เด็กนั่นมันพูดเพ้อเจ้อแต่ก่อนที่ใครจะเอ่ยอะไร เสียงทานกล้องอีกครั้ง เสียงนั้นแหลมและยาว ก้องสะท้อนทั่วศาลาเหมือนเสียงร้องจากอีกโลก พระอาวุโสหลับตาแน่น ปากสวดมนต์เบาๆ แต่เสียงสวดนั้นกลับกลืนไปกับลมเย็นวูบหนึ่ง เหมือนมีบางอย่างเคลื่อนไหวอยู่รอบๆ เทียนเล่มหนึ่งดับลงเอง ทันทีที่ควันลอยขึ้น ภาพในกรอบหน้าศพเริ่มเอียง ตกลงมาพร้อมเสียงเพลง ทุกคนสะดุ้ง บางคนกรีดร้อง เด็กหญิงยืนแน่นิ่ง ดวงตาเธอจับต้องไปยังรูปที่แตก เศษกระจกสะท้อนแสงวาบ และในเงานั้น มีเงาของชายคนหนึ่งยืนอยู่ข้างหลังโลง ไม่มีใครกล้าขยับ แม้แต่ลมหายใจยังติดค้างในลำคอ เศรษฐินีหันไปมองช้าๆ มือที่สั่นเทากำสายสร้อยไว้แน่น เสียงเด็กหญิงดังขึ้นอีกครั้ง เขาบอกว่า ความจริงต้องถูกเปิด ผู้คนเริ่มถอยหลัง เสียงรองเท้ากระทบพื้นไม้ดังถี่ บางคนสะดุดล้ม บางคนรีบออกนอกศาลา แต่เด็กหญิงยังอยู่ที่เดิม ก้าวเข้าใกล้โลงช้าๆ มือเล็กวางทานกลงบนพื้น ตรงหน้าภาพเศรษฐีที่แตกกระจาย เธอพูดเบาๆ พ่อ เขาอยู่ตรงนี้ใช่ไหม อากาศรอบตัวเย็นเฉียบ จนลมหายใจกลายเป็นไอขาว เทียนอีกเล่มดับ และเสียงหนึ่ง ดังขึ้นจากในโลง เสียงนั้นต่ำลึกและแผ่วเบา เหมือนดังมาจากใต้พื้นไม้เก่า ทุกคนชะงัก ดวงตาเบิกกว้าง พระที่ยืนอยู่หน้าสุดถึงกับถอยหลังหนึ่งก้าว ลูก ของพ่อ เสียงนั้นชัดเจนขึ้น สะท้อนก้องอยู่ในศาลา บางคนถึงกับทรุดลงกับพื้น บางคนหลุดเสียงร้องผี เศรษฐินีลุกขึ้น วิ่งตรงไปที่โลงศพ แต่ทันทีที่มือแตะฝาโลง เสียงไม้ดังแกรก เหมือนบางอย่างขยับอยู่ข้างใน เปิดไม่ได้ เย่พระอาวุโสตะโกน แต่เธอก็ผลักฝาออกสุดแรง ลมหอบเย็นทะลักออกมาทันที กลิ่นหอมของดอกไม้ปนกลิ่นอับชื้น ศพของเศรษฐีอยู่ตรงนั้น แต่ใบหน้า กลับมีรอยยิ้มจางๆเหมือนคนยังมีชีวิต ดวงตาปิดสนิท แต่ริมฝีปาก เหมือนกำลังขยับ ลูก พ่ออยู่ตรงนี้ เศรษฐินีร้องกรีด ถอยหลังชนคนอื่นจนล้มระเนระนาด เทียนรอบศาลาดับหมดในคราวเดียว เหลือเพียงแสงจากผ้าขาวที่ห่อทารก ที่เริ่มเรืองแสงเบาๆ เด็กหญิงมองไม่กระพริบ น้ำตาไหลอาบแก้มแต่ใบหน้าเรียบเฉย เธอพูดเสียงสั่น พ่อ หนูทำตามที่สัญญาไว้แล้วนะ เศษกระจกจากกรอบรูปขยับเอง ราวกับถูกแรงลมมองไม่เห็น รวมกันช้าๆ จนกลายเป็นภาพใหม่ ภาพของเศรษฐีกับหญิงสาวในชุดแม่บ้าน อุ้มเด็กทารกไว้ในอ้อมแขน เสียงฮือฮากลับมาอีกครั้ง ผู้ช่วยเศรษฐีหน้าซีด พึมพำเบาๆ มันเป็นไปไม่ได้ แต่สายตาทุกคู่เห็นภาพเดียวกัน ภาพที่ไม่มีวันควรปรากฏขึ้นได้ เด็กหญิงหันไปมองเขา คุณโกหกพ่อฉัน ชายคนนั้นถอยหลัง เหงื่อไหลเต็มขมับ ฉัน ฉันแค่ทำตามคำสั่ง เสียงเขาสั่น เธอต่างหากที่ทำให้เขาตาย ศาลาเงียบอีกครั้ง เสียงสายลมลอดช่องไม้ดังแผ่ว เด็กหญิงไม่ตอบ เพียงก้มหน้ามองทารกที่หลับอยู่ในผ้า ทันใดนั้น เสียงไม้ลั่นดังจากใต้พื้น เหมือนมีมือบางอย่างตบจากข้างล่าง สามครั้ง ตึก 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 คนเริ่มวิ่งหนีออกจากศาลา เหลือเพียงพระอาวุโสเด็กหญิงและเศรษฐินี ทุกอย่างเงียบงันอีกครั้ง จนได้ยินเพียงเสียงหัวใจเต้น พระอาวุโสยกมือสวด ขอให้ดวงวิญญาณนี้ได้ไปสู่สุคติ แต่ยังไม่ทันจบ เปลวไฟจากธูปลุกขึ้นสูง เหมือนแรงลมจากในโลง แสงวาบสะท้อนบนร่างเศรษฐี และดวงตาที่ปิดสนิท ค่อยๆเปิดขึ้นทีละนิด ดวงตาคู่นั้น ขุ่นมัวแต่มีแววของชีวิต ราวกับมีใครบางคนเพิ่งถูกปลุกให้ตื่นจากฝันอันยาวนาน เศรษฐินีร้องเสียงหลง ล้มทั้งยืนมือคว้ากระโปรงตัวเองแน่น พระอาวุโสผงะถอยน้ำเสียงสวดขาดห้วง เหลือเพียงเสียงเทียนที่ลุกพรึบขึ้นพร้อมกันทั่วศาลา เด็กหญิงยืนนิ่ง จ้องมองไปยังศพที่ลืมตา ริมฝีปากของเศรษฐีเริ่มขยับอีกครั้ง เสียงนั้นต่ำแต่ชัดเจนแต่มันไม่ใช่ความผิดของลูก ลมเย็นวูบหนึ่งพัดแรง ผ้าขาวที่คลุมโลงกระพือเหมือนปีกผี เศษกระจกที่แตกเมื่อครู่ลอยขึ้นจากพื้น หมุนวนอยู่รอบโลงช้าๆ ใคร ใครอยู่ตรงนั้น เศรษฐินีพูดเสียงสั่น เธอพยายามจะลุกหนีแต่เท้ากลับก้าวไม่ออก เหมือนพื้นไม้ดูดแรงเธอไว้ทั้งหมด เศรษฐีในโลงเงยหน้าช้าๆ รอยยิ้มบนใบหน้าผสมระหว่างเศร้าและอบอุ่น เธอรู้ใช่ไหมว่าใครทำให้ฉันตาย เสียงนั้นพุ่งตรงเข้าหูเศรษฐินี เธอสั่นสะท้านทั้งร่าง มือยกขึ้นปิดหูแต่กลับได้ยินชัดกว่าเดิม ฉันไม่ได้ตั้งใจ น้ำตาไหลพราก เธอทรุดลงกับพื้น เด็กหญิงก้าวเข้ามาใกล้ทีละก้าว ในมือยังอุ้มทารกไว้แน่น แม่ คำเดียวที่เด็กหญิงพูดออกมาเบาๆ เศรษฐินีเงยหน้าทันที อย่าเรียกฉันแบบนั้น แต่ทารกในอ้อมแขนกลับหัวเราะเบาๆ เสียงนั้นใสและเยือกเย็น เหมือนเสียงของใครบางคนที่ทุกคนในศาลารู้จักดี เสียงเดียวกับเศรษฐีในรูป พวกเขาจะรู้หมด เสียงนั้นดังออกมาจากปากทารก ไม่ใช่เสียงของเด็กแต่เป็นเสียงของชายผู้ใหญ่ ความจริงที่ซ่อนมา จะไม่ถูกฝังอีกต่อไป เทียนทุกเล่มดับลงพร้อมกัน เหลือเพียงแสงขาวจากหน้าทารก สะท้อนใบหน้าเศรษฐินีเต็มๆ เธอกรีดร้องสุดเสียง พ่อ ฉันทำเพราะเขาจะทิ้งฉัน เขาจะหนีไปกับดาว พระอาวุโสยืนตัวแข็ง เด็กหญิงหลับตา น้ำตาไหลรินลงแก้ม พ่อบอกแล้วว่าไม่ต้องแก้แค้น ศพในโลงเริ่มขยับอีก แขนหนึ่งยกขึ้นช้าๆ นิ้วซีดขาวชี้ไปที่เศรษฐินี เธอถอยหลังชนเสาไม้ ภาพในกรอบที่แตกค่อยๆลอยขึ้นจากพื้น และหมุนวนรอบหัวเธอ เสียงของเศรษฐีดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ชัดเจนราวกับยืนอยู่ตรงหน้า เธอให้ยาพิษฉัน ในวันที่ฉันพูดเรื่องหย่าร้าง เศรษฐินีร้องไห้สะอึกสะอื้น มือกุมหน้าอกเหมือนหายใจไม่ออก เธอล้มลงกับพื้น แต่ยังพยายามพูดเสียงแผ่ว ฉัน ฉันแค่ ไม่อยากเสียทุกอย่างไป เงาในศาลาขยับอีก เหมือนมีบางอย่างลากเธอไปข้างหลัง เสียงเล็บข่วนพื้นไม้ดังกรีดหัวใจ พระอาวุโสหลับตาแน่นสวดต่ออย่างไม่หยุด แต่เสียงนั้นถูกกลบด้วยเสียงกรีดร้อง ปล่อยฉัน อย่าเอาฉันไป เสียงนั้นค่อยๆเบาลง เหลือเพียงเสียงสะอื้นห่างๆ แล้วก็เงียบไปในที่สุด เทียนทุกเล่มติดขึ้นเองอีกครั้ง เด็กหญิงมองไปที่โลง ศพของเศรษฐีกลับนิ่งสงบเหมือนเดิม ริมฝีปากยังคงมีรอยยิ้มอ่อนๆ ทารกในอ้อมแขนเธอหยุดหัวเราะ เปลือกตาค่อยๆปิดลง เด็กหญิงหันไปหาพระ ตอนนี้ เขาคงไปที่ที่ควรอยู่แล้วใช่ไหม พระอาวุโสถอนหายใจยาว มองศาลาที่เต็มไปด้วยเทียนที่ส่องแสงอ่อน บางวิญญาณ ต้องได้พูดก่อนถึงจะไปได้ เด็กหญิงก้มหน้า มือหนึ่งลูบผ้าห่มของทารกเบาๆ เธอก้าวออกจากศาลา ทิ้งไว้เพียงเสียงเท้าเบาๆบนพื้นไม้เก่า แต่ก่อนที่ประตูจะปิด ลมเย็นวูบหนึ่งพัดสวนออกมา และเสียงกระซิบสุดท้ายดังขึ้นจากในโลง ขอบใจนะ ลูกของพ่อ เสียงนั้นแผ่วเบา แต่ชัดเจนพอให้ทุกคนที่ยังอยู่ในศาลาได้ยิน เด็กหญิงหยุดเดิน หัวใจเต้นแรงขึ้นอีกครั้ง เธอหันกลับมามองโลงศพ ที่ตอนนี้นิ่งสนิท เหมือนไม่มีสิ่งใดเคยเกิดขึ้นเลย พระอาวุโสยกมือขึ้นพนม สวดมนต์ต่อด้วยเสียงสั่นเครือ เสียงสวดแผ่วไหวไปตามลม เหมือนเสียงเรียกให้วิญญาณกลับสู่ความสงบ เด็กหญิงยืนเงียบ แสงเทียนสะท้อนในดวงตา เธอกระชับอ้อมแขนที่อุ้มทารกไว้แน่นขึ้น ในความเงียบ เธอได้ยินเสียงหนึ่งเบาๆข้างหู ไปเถอะลูกพ่อจะคอยดูอยู่ตรงนี้ รอยยิ้มบางๆปรากฏบนใบหน้าเธอ ก่อนจะหันหลังเดินออกจากศาลา ฝนเริ่มตกพรำ เม็ดฝนกระทบหลังคาสังกะสีดังติ๋ง ติ๋ง ติ๋ง ราวกับเสียงนาฬิกาที่นับถอยหลังของอดีต ภายนอกศาลา แสงฟ้าแลบขาวสว่างวาบทั่วฟ้า ถนนเต็มไปด้วยโคลนและใบไม้เปียก เด็กหญิงเดินไปอย่างช้าๆ ฝ่าเม็ดฝนโดยไม่แม้แต่จะยกมือป้อง เธอรู้สึกได้ถึงสายตาของใครบางคน ที่ยังมองอยู่จากในเงามืดของศาลา เธอไม่หันกลับไป เพราะรู้ว่า เขายังอยู่ตรงนั้น เมื่อถึงลานหน้าวัด มีรถสีดำคันหนึ่งจอดอยู่ คนขับในชุดสูทก้าวออกมา เขาเป็นคนเดียวที่ไม่ได้หนีออกจากศาลาเมื่อครู่ ผู้ช่วยคนสนิทของเศรษฐี เธอจะไปไหน เสียงเขาเยือกเย็นแต่แฝงด้วยความกลัว เด็กหญิงเงยหน้ามอง กลับบ้าน บ้านของพ่อ ชายคนนั้นส่ายหน้าแรง ไม่มีบ้านหลังนั้นอีกแล้ว ทุกอย่างถูกยึดไปหมด เด็กหญิงมองตรงไปยังเขา ไม่ใช่บ้านนั้น บ้านที่อยู่ข้างบน เธอชี้ขึ้นไปบนท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยเมฆฝน ชายคนนั้นตัวแข็ง ริมฝีปากสั่น หนู พูดอะไรของหนู เธอไม่ตอบ เพียงเดินผ่านเขาไปช้าๆ กลิ่นดินเปียกผสมกลิ่นธูปจากศาลาลอยตามมา เสียงทารกในอ้อมแขนเริ่มหัวเราะเบาๆอีกครั้ง หัวเราะอะไร ชายคนนั้นพึมพำ แต่แล้วเขาก็รู้สึกได้ถึงอะไรบางอย่างที่เย็นเฉียบ ไหลผ่านต้นคอ เหมือนมือของใครบางคนแตะเบาๆจากด้านหลัง เขาหันขวับ ไม่มีใครอยู่ มีเพียงรูปเศรษฐีในกรอบกระจก ที่ตอนนี้ตั้งอยู่บนโต๊ะหน้าศาลา ทั้งที่เมื่อครู่มันแตกละเอียด ในรูปนั้น เศรษฐียังคงยิ้ม แต่แววตา เหมือนกำลังมองตรงมาที่เขา ชายคนนั้นถอยหลัง ลื่นล้มลงกับพื้นโคลน เสียงฟ้าผ่าดังสนั่น และในแสงวาบนั้น เขาเห็นเงาดำของผู้ชายยืนอยู่ข้างโลง รอยยิ้ม แบบเดียวกับในรูป ช้าๆเงานั้นยกมือขึ้น เหมือนกำลังเรียก ชายคนนั้นร้องลั่น พยายามจะลุกขึ้นแต่เท้ากลับจมลงในโคลน ยิ่งดิ้นยิ่งลึก มือมองไม่เห็นบางสิ่งจับข้อเท้าไว้แน่น อีก อย่ามายุ่งกับฉัน แต่เสียงหัวเราะของทารกดังขึ้นอีก แผ่วเบา แล้วกลายเป็นเสียงผู้ใหญ่ ยังคิดว่าซ่อนความจริงได้อีกเหรอ ฟ้าผ่าซ้ำ และเมื่อแสงวาบหายไป ไม่มีร่างของชายคนนั้นอีกแล้ว เหลือเพียงรอยเท้าลึกในโคลนสองรอย กับผ้าผืนเล็กที่ตกอยู่ตรงนั้น เด็กหญิงเดินต่อไปไม่หยุด เม็ดฝนกลายเป็นละอองบางๆ เธอเงยหน้ามองท้องฟ้าที่เริ่มเปิด พ่อ เขากลับไปแล้วใช่ไหม เสียงลมพัดผ่าน และกลิ่นหอมของดอกลั่นทมลอยมาแต่ปลายจมูก เธอยิ้มอ่อน หนูจะเลี้ยงน้องให้ดีที่สุดเหมือนที่พ่ออยากให้เป็น แสงอาทิตย์ยามรุ่งเริ่มส่องทะลุเมฆฝน สะท้อนผิวผ้าขาวในอ้อมแขน ข้างในทารกน้อยนอนหลับนิ่ง แต่บนหน้าอกเล็กๆของเขา มีเครื่องรางชิ้นหนึ่งห้อยอยู่ เป็นจี้เงินสลักชื่อของเศรษฐี ชื่อที่ตอนนี้กลับสว่างขึ้นเอง ราวกับยังมีบางอย่าง ที่ยังไม่จบ ตัวอักษรบนจี้เงินเรืองแสง แสงนั้นกระพริบเบาๆเหมือนชีพจรของคนมีชีวิต เด็กหญิงมองมันนิ่ง ลมหายใจของเธอชะงักไปครู่หนึ่ง เพราะรู้สึกได้ว่ามีบางสิ่งกำลังตื่นอยู่ในอ้อมแขนของเธอ เสียงทารกที่หลับเงียบ เริ่มส่งเสียงครางเบาๆ ตามด้วยเสียงหัวเราะคิกคักที่ไม่เหมือนเด็กทั่วไป เสียงนั้นแหลมยาวและเหมือนซ้อนด้วยเสียงของชายผู้ใหญ่ ลูกของพ่อ ต้องกลับไปที่บ้าน เด็กหญิงเบิกตากว้าง บ้าน ไหน แต่ไม่มีคำตอบ มีเพียงเสียงลมแรงที่พัดเข้ามาจากด้านหลัง ใบไม้ปลิวว่อนเหมือนมีใครกำลังวิ่งผ่านสวนวัด ฝูงอีกาบินจากหลังคา ส่งเสียงร้องระงมทั่วท้องฟ้ามืดครึ้ม เด็กหญิงรีบก้าวเท้าออกจากวัด ทุกย่างก้าวเต็มไปด้วยโคลนที่เหนียวหนึบ แต่เธอก็ไม่หยุด ในใจเธอมีเพียงเสียงหนึ่งดังก้อง ต้องพาเขากลับบ้าน ระหว่างทาง ถนนลื่นและไร้ผู้คน ฝนที่ตกเมื่อครู่ทิ้งกลิ่นชื้นปนกลิ่นเหล็กสนิม ไฟจากเสาไฟธนานกระพริบเหมือนจะดับทุกเมื่อ แต่เธอยังเดินต่อ บ้านหลังใหญ่ของเศรษฐีอยู่สุดทาง เงียบจนผิดปกติ ประตูเหล็กสูงตั้งตระหง่าน สายฝนที่หยดลงบนรั้วดังติ๋งติ๋ง เหมือนเสียงเตือนว่าที่นี่ไม่ควรถูกเปิดอีก เด็กหญิงยื่นมือผลักประตู มันขยับช้าๆส่งเสียงเอียดแหลมเสียดหู ภายในบ้านมืดสนิท กลิ่นเก่าของน้ำหอมราคาแพงยังลอยอยู่ ผสมกับกลิ่นฝุ่นและหนังเก่า ทุกสิ่งดูเหมือนหยุดอยู่ในเวลาที่เศรษฐียังมีชีวิต เก้าอี้ไม้แกะสลัก กรอบรูปครอบครัวบนผนัง รอยร้าวบนพื้นหินอ่อนที่เหมือนเกิดจากแรงกระแทกบางอย่าง เด็กหญิงเดินไปถึงบันไดใหญ่ จี้เงินในมือเธอส่องแสงแรงขึ้น จนราวกับส่องนำทาง เธอเริ่มได้ยินเสียงฝีเท้าเบาๆจากชั้นบน ใคร อยู่ข้างบนเหรอ ไม่มีคำตอบ แต่เสียงนั้นชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ ก้าวขึ้นมาละขั้น เธอก้าวขึ้นทีละขั้น ไม้ใต้เท้าดังเอียดทุกครั้งที่เหยียบ หัวใจเต้นแรงจนอึดอัด แต่แสงจากจี้ยังคงนำทางขึ้นไปเรื่อยๆ ถึงหน้าห้องนอนใหญ่ของเศรษฐี ประตูปิดสนิท แต่มีรอยนิ้วมือเปื้อนฝุ่นใหม่ๆอยู่บนลูกบิด เด็กหญิงจับลูกบิดไว้แน่น แล้วผลักเข้าไป ภายในห้องเงียบงัน ผ้าม่านปลิวช้าๆตามแรงลมจากหน้าต่างเปิดแง้ม เตียงขนาดใหญ่ยังมีรอยยุบตรงหมอน เหมือนเพิ่งมีใครนอนอยู่เมื่อครู่ บนโต๊ะหัวเตียง มีจดหมายเก่าๆวางอยู่ กระดาษเปียกชื้นจากหยาดน้ำฝน เด็กหญิงวางทารกลงบนเตียงแล้วค่อยๆหยิบจดหมายขึ้นอ่าน ถึงลูกของพ่อ ถ้าวันหนึ่งลูกได้อ่านจดหมายฉบับนี้ แปลว่าความลับที่พ่อซ่อนไว้ถูกเปิดออกแล้ว มือเธอสั่น ตัวอักษรเริ่มเลือนจากหมึกดำกลายเป็นสีแดง เหมือนเลือดค่อยๆซึมออกจากกระดาษ เธออ่านต่อ คนที่ฆ่าพ่อไม่ได้มีแค่แม่ของลูก แต่มีใครอีกคน ที่อยู่ใกล้ชิดมากกว่านั้น เสียงฝีเท้าอีกชุดดังขึ้นจากข้างหลัง เด็กหญิงหันกลับทันที ชายในชุดสูทเปียกฝนยืนอยู่ตรงประตู สายตาแข็งกร้าวแต่แฝงความหวาดกลัว เธอไม่ควรกลับมาที่นี่ เด็กหญิงขมวดคิ้ว คุณ รู้ใช่ไหมว่าพ่อฉันตายยังไง เขายิ้มเย็น ฉันอยู่ที่นั่นตอนที่มันเกิดขึ้น แต่ไม่ใช่ฉันที่ลงมือ เธอก้าวเข้าไปทีละก้าว แสงจากจี้เงินเริ่มส่องจ้า จนสะท้อนเข้าตาเขา เขายกมือขึ้นบังแสง หยุด อย่าขยับเข้ามา แต่ทันใดนั้น เสียงหัวเราะของทารกดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ดังก้องไปทั่วห้อง เสียงเหมือนเศรษฐีหัวเราะในงานเลี้ยงเก่า เธอช่วยเขา แต่ก็ทรยศเขาในเวลาเดียวกัน ชายคนนั้นน่าเสีย ไม่ ฉันแค่ ฉันต้องทำตามคำสั่งของเธอ เธอ ใคร เด็กหญิงถามเสียงสั่น ชายคนนั้นกลืนน้ำลาย เศรษฐินี เธอจ้องเขานิ่ง แล้วทำไมถึงยังอยู่ ถ้าเธอตายไปแล้ว เขาสะดุ้ง หมายความว่ายังไง ใครตาย เด็กหญิงไม่ตอบ แต่เบือนสายตาไปที่มุมห้อง ตรงนั้น มีร่างของผู้หญิงในชุดดำเปียกฝน ยืนเงียบ เส้นผมปกหน้าใบหน้าไร้สี ริมฝีปากขยับช้าๆ เพราะฉันยังไม่ได้ชดใช้ จี้เงินในมือเด็กหญิงส่องแสงแรงขึ้นจนทั่วห้องสว่าง และทันใดนั้น เสียงทุกอย่างดับวูบ เหลือเพียงเสียงหัวใจเต้นของเด็กหญิง กับเสียงกระซิบสุดท้ายจากทั้งสองวิญญาณ ความลับ ยังไม่หมดแค่นี้ ในห้องนอนใหญ่ของบ้านเศรษฐี แสงจากจี้เงินค่อยๆจางลง เสียงลมหายใจของเด็กหญิงกลับมาได้ยินชัดอีกครั้ง เธอยืนอยู่ท่ามกลางความเงียบ ร่างของเศรษฐินีและชายชุดสูทหายไปหมด เหลือเพียงกลิ่นหอมจางๆของดอกลั่นทม บนเตียง ทารกน้อยนอนหลับสนิท ไม่มีรอยยิ้มไม่มีเสียงหัวเราะ มีเพียงความสงบที่อบอุ่นอย่างประหลาด เด็กหญิงมองไปที่หน้าต่าง สายฝนหยุดตก ท้องฟ้าเริ่มเปิด แสงอาทิตย์อ่อนๆยามเช้าสาดเข้ามา แต่บนจี้เงินที่ตอนนี้กลับกลายเป็นโลหะธรรมดา เธอยกมันขึ้นดูอีกครั้ง ไม่มีแสงไม่มีเสียง มีเพียงความเย็นของเหล็กที่นิ่งสนิท แต่ในใจเธอกลับได้ยินเสียงพ่อพูดเบาๆ พอแล้วลูก ถึงเวลาปล่อยวาง เด็กหญิงน้ำตาไหล เธอวางจี้ไว้บนนอกทารก แล้วก้มลงกระซิบ เราจะไม่อยู่กับอดีตอีก พ่อคงอยากให้เรามีชีวิตที่ดี เธออุ้มทารกขึ้น ก้าวออกจากห้องที่เต็มไปด้วยความทรงจำ บานประตูค่อยๆปิดตามหลังเธอเอง เสียงปิดนั้นนุ่มนวลเหมือนคำลา เมื่อเธอเดินออกจากบ้าน แสงแดดส่องผ่านต้นไม้ นกเริ่มส่งเสียงร้อง ลมเย็นพัดผ่านอย่างอ่อนโยน ที่ลานหน้าบ้าน มีหญิงชรารออยู่ เธอยิ้มให้เด็กหญิง ได้เวลาไปแล้วลูกทุกอย่างจบลงแล้ว เด็กหญิงพยักหน้า สายตาเต็มไปด้วยความสงบ เธอก้าวขึ้นรถไม้คันเล็กๆที่หญิงชรานำมา ทารกในอ้อมแขนยังหลับ แต่ใบหน้าน้อยๆนั้นมีรอยยิ้มอ่อนๆ ขณะที่รถเคลื่อนออกจากบ้าน เธอหันกลับมามองอีกครั้ง บ้านหลังใหญ่เงียบสงบ ในหน้าต่างชั้นบนสุด เธอเห็นเงาของชายคนหนึ่งยืนอยู่ รอยยิ้มอบอุ่นปรากฏขึ้นในเงานั้น และค่อยๆจางหายไปพร้อมกับแสงแดดเช้า เด็กหญิงหลับตา สูดลมหายใจลึก พอ เสียงลมพัดผ่านอีกครั้ง อ่อนโยนเหมือนมือของใครบางคน ที่กำลังลูบศีรษะเธอเบาๆ เรื่องราวของความลับในงานศพเศรษฐี จบลง ไม่ใช่ด้วยความกลัว แต่ด้วยการให้อภัย และการเริ่มต้นใหม่ของชีวิต